สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพามาชมบ้านพร้อมที่ดิน ติดคลองท่าสารใกล้ตลาดคุณาวรรณและโลตัสกำแพงแสน ที่ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดอสังหาดีๆกันนะคะ ขายที่ดินพร้อมบ้านหลังใหญ่บนเนื้อที่ตามโฉนด หนึ่งไร่ เก้าสิบสี่ ตารางวา ด้านหลังติดคลองหน้ากว้าง สิบเก้า เมตร ด้านหน้าติดถนนลาดยางสาธารณะกว้าง สี่สิบสี่ เมตร ลึก แปดสิบห้า เมตร น้ำไฟพร้อมอยู่ มีรั้วรอบขอบชิด มีเพื่อนบ้าน ที่ดินถมสูงน้ำไม่ท่วม เดินทางสะดวกสบายห่างจากกรุงเทพมหานคร แปดสิบ กิโลเมตร ห่างจากโลตัสกำแพงแสน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนครปฐม และองค์พระปฐมเจดีย์ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร เสนอขายในราคา สี่ล้านสองแสน บาทพร้อมโอน ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับอสังหาดีๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ